สำหรับวันนี้ ก็จะแนะนำคาถามหาเสน่ห์ ถ้าถามว่าพระมีคาถามหาเสน่ห์ด้วยหรือ ต้องตอบว่ามี ถ้าถามว่าใครเป็นครู ก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นครู ถ้าจะมีคนถามว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดกิเลสได้แล้วยังมีเสน่ห์ด้วยหรือ ก็ต้องตอบว่าคนไหนถ้าตัดกิเลสได้มากเสน่ห์ก็มาก ตัดกิเลสได้น้อยก็เสน่ห์ก็น้อยลงมา ถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้เลยระงับสิ่งที่ไม่เป็นเสน่ห์ พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นเสน่ห์ขึ้นมาก็มีเสน่ห์เหมือนกัน คำว่าเสน่ห์แปลว่าความรัก ความรักซึ่งกันและกันเป็นการเยื่อใยแห่งความรักที่ดึงกำลังใจของผู้คนอื่น ให้มารักเรา และก็เราเองก็ถ้าคนอื่นเขาทำเราก็รักเขาเหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างมีมหาเสน่ห์บรรดาท่านพุทธบริษัท โลกนี้จะมีแต่ความสุข จะหาความทุกข์ไม่ได้ความทุกข์จะมีบ้างก็แค่เรื่องของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือร่างกายมันก็ต้องแก่ มันป่วย เป็นเรื่องธรรมดาของขันธ์ห้าคือร่างกาย และก็มันก็ตาย เราจะมีทุกข์อยู่บ้างกับความแก่เข้ามาถึงคือร่างกายไม่ทรงตัวกำลังไม่ดี ความเชื่องช้าก็ปรากฏก็หนักใจอยู่นิดหนึ่ง ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมันก็มีความลำบากอยู่บ้างมีความทุกข์อยู่บ้าง ความตายจะเข้ามาถึงก็มีความทุกข์บ้างเพราะมีทุกขเวทนามาก แต่นอกจากการทั้งสามอย่างนี้แล้วเราจะมีแต่ความสุข เพราะคนที่มีเสน่ห์มากก็มีคนรักมาก ถ้าเราพบปะ สังสรรค์กับสมาคมใดบุคคลใด เราเป็นคนมีเสน่ห์สมาคมนั้นเขาไม่เกลียด ผู้ที่จะเกลียดก็คือว่าคนที่มีเสน่ห์ไม่เท่า เขามีเสน่ห์น้อยเกินไปมีคนรักน้อยเกินไปอาจจะมีการอิจฉาริษยากันได้ นี่เป็นของธรรมดา แต่ถ้าพบหน้ากันเข้าจริงๆบ่อยๆ อาการอิจฉาริษยาก็จะหมดไป เหลือแต่ความรัก คาถามหาเสน่ห์ที่มีอยู่สี่ข้อ สี่คำ หนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบ สามไม่พูดส่อเสียด สี่ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล อันนี้จะเป็นคาถามหาเสน่ห์ คำว่าคาถานี่มาจากภาษาบาลี แปลว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าว ก็หมายถึงคำพูดที่เราพูดไปเอง คำพูดที่เราพูดออกไปในภาษาบาลีท่านเรียกว่าคาถา แต่พอคนไทยพูดเข้าเลยคือเห็นหาว่าเป็นคาถามหานิยมไปเลย เป็นการเสกคาถาไปมาความจริงไม่ใช่ นี่พระพูด ไม่ใช่หมอไสยศาสตร์หมอเสน่ห์เล่ห์ลมพูด พระพูดถือภาษาบาลีเป็นพื้นฐานเป็นหลัก คาถาในที่นี้จึงถือว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวคือคำพูด